ปิดท้ายรายการในวันนี้นะครับไปดูวัคซีนของชิโนแวคไบโอเทคอันนี้เป็นของจีนนะครับ จะเดินทางมาถึงไทยเนี่ยวันที่ยี่สิบสี่กุมภาพันธ์นี้วันนี้วันที่ยี่สิบสองใช่ไหมอีกสองวัน นะ อีกสองวันจะเข้ามาถึงนะ นักข่าวก็เลยไปสอบถามคุณอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข ว่าที่จะเข้ามาเนี่ยจำนวน สองแสน โดสชิโนแวคไบโอเทคจากจีนเนี่ยนะครับ เมื่อผ่านกระบวนการทดสอบแล้วจะฉีดให้ใครก่อน คุณอนุทินบอกว่า เมื่อถามว่าวัคซีนจากชิโนแวคเข็มแรกจะฉีดให้กับใครในประเทศไทย คุณอนุทินก็บอกว่าท่านนายกแจ้งกับตนว่าท่านมีเจตนารมณ์จะฉีดวัคซีนเป็นเข็มแรก เพื่อให้เกิดความเชื่อมั่นกับประชาชนในฐานะผู้นำแม้ว่าจะเรียนท่านแล้วว่าคำแนะนำของวัคซีนควรฉีดให้กับผู้ที่มีอายุไม่เกินหกสิบปีแต่ท่านก็ยืนยันว่าต้องฉีดเพื่อให้ประชาชนเชื่อมั่นในความปลอดภัยของวัคซีน ล่าสุดผมฟังนายกรัฐมนตรีออกมาแถลงนะครับบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยก็พร้อมนะถ้าไม่ได้ติดองค์ประกอบหรือว่าเงื่อนไขอะไร แต่อย่างไรก็ตามล่าสุดเนี่ยนะฮะคุณอนุทินบอกว่าไม่เคยบอกว่านายกเนี่ยจะฉีดชิโนแวคเข็มแรก แต่ท่านบอกจะฉีดเข็มแรก แต่ต้องไม่ติดอะไร งงไหมฮะ <laughs> เออนะฮะงงคือเวลาคุณอนุทินให้สัมภาษณ์เนี่ยก็ต้องเตรียมตัวว่ามันจะงงอ่ะ ไม่เคยบอกว่าท่านจะฉีดชิโนแวคแต่ท่านบอกว่าจะฉีดเข็มแรก คุณจะให้คุณผู้ชมจะให้ตีความว่าอะไร ฟังผมดีๆนะ คุณอนุทินบอกว่า ไม่เคยบอกว่านายกจะฉีดชิโนแวคเข็มแรก แต่ท่านบอกจะฉีดเข็มแรก ก็ในเมื่อณขณะนี้เนี่ยวัคซีนตัวแรกที่จะเข้ามาในประเทศไทยก็คือชิโนแวค และถ้านายกรัฐมนตรีจะฉีดเข็มแรกมันก็ต้องเป็นชิโนแวค ของจีน ไม่มีเหตุผลเป็นอย่างอื่น นะฮะล็อตแรกวันที่ยี่สิบสี่นี้เนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับก็ จะเข้ามาทั้งหมดเนี่ย สองแสน โดสนะ เดือนหน้าอีก แปดแสน เดือนเมษาก็อีกล้านหนึ่ง ก็รวมเป็นสองล้านโดส แล้วเดี๋ยวของ แอสตราเซเนกาเนี่ยนะครับทั้งที่ไปซื้อมาและร่วมผลิตเนี่ยนะครับก็จะเริ่ม run ตั้งแต่เดือนมิถุนายนเป็นต้นไป นะ อ่ะพูดมาขนาดนี้แล้วผมว่านายกก็ฉีดไปเถอะนะเข็มแรก นะ เดี๋ยวนายกจะให้ผมไปฉีดด้วยผมก็พร้อมนะนี่เอาจริงนะนี่ผมไม่ได้พูดตลกนะ ท่านนายกรัฐมนตรีจริงๆผมพูดผ่านรายการทีวีผ่านรายการ ช่องจามมาแล้วหลายรอบแต่ผมก็ไม่ใช่เป็นคนมีความสำคัญขนาดนั้นนะครับแต่ผมพร้อมนะ ถ้าไม่มีใครฉีดอ่ะ ไม่รู้จะเกี่ยงกันทำไมก็ฉีดฉีดไปเถอะครับนะ ผมว่าไม่เป็นอะไรหรอก เพียงแต่ว่ามันจะป้องกันโควิดได้ขนาดไหนเนี่ยอันนั้นเดี๋ยวค่อยลุ้นกัน นะ เบื้องต้นผมคิดว่าน่าจะเป็นพลเอกประยุทธ์นี่แหละเข็มแรก คือเดี๋ยวไปเดี๋ยวพูดมาขนาดข่าวมันออกไปขนาดนี้แล้วเนี่ยเดี๋ยวไม่ฉีดคนจะหาว่าป๊อตนะครับอืมแล้วก็ให้คุณอนุทินเนี่ยเข็มสอง นะ แล้วก็เอาคอรมอนั่นแหละเข็มสามเข็มสี่อ่ะ แล้วก็ในสภา แต่ถ้าไม่มีใครกล้าจริงๆผมอาสาเนี่ยผมพูดจริงๆนะครับไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้พูดเอาตลกนะ อืมผมก็อาสาเหมือนกัน นะครับ อ่ะ ก็ครบถ้วนนะครับสำหรับขยี้ข่าวเด่นกับยุคลผ่านทางช่องจาม ดอท คอม มาเจอกันสั้นๆนะครับ มาเจอกันสั้นๆวันนี้ ออกสตาร์ทสัปดาห์ใหม่อยากฝากไปถึงรัฐมนตรีพาณิชย์แล้วก็อธิบดีกรมการค้าภายในนะครับไปดูให้ประชาชนหน่อยเพราะพวกเขารู้สึกว่าของมันแพงโดยเฉพาะโครงการเราชนะที่ต้องใช้จ่ายผ่านทางแอปพลิเคชันเป๋าตัง ขออนุญาตลาไปก่อนนะฮะแล้วกลับมาพบกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ
ติดต่อลงโฆษณาได้ที่ ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ เพื่อติดตามข่าวสารที่นี่ก่อนใคร กด subscribe กดเลย กดสิคะ กดเลยค่ะ